มันไม่สนใจหรอกว่าอารมณ์ดีไม่ดีกุศลไม่กุศลบุญหรือบาปขี้หรือทองมันไม่สนนะมันจะเกาะกับพื้นนะ เพราะอะไรเพราะจิตนี้มันไม่มีปัญญาไงไม้เลื้อยนี่มันไม่มีสมองไง อะไรอยู่ใกล้มันก็เกาะไปหมดพระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ผู้ฝึกจิตดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ผู้ฝึกจิตดีแล้วย่อมนำแสงสว่างมาให้ แสงอื่นหมื่นใดในโลกหล้าก็ไม่สู้แสงแห่งปัญญาเป็นยอดแสง หรือยอดแห่งความสว่างอิ่มอื่นหมื่นใดเรียกว่าในโลกหล้า ก็ไม่สู้อิ่มบุญอิ่มปัญญาเป็นยอดอิ่ม ไอ้งั้นถ้าจิตนี้มันมีปัญญาเข้าไปมันมีสติเข้าไป เรียกว่าสัมปยุตอยู่ในจิตมันก็จะเลือกหาที่เกาะที่พิง ที่สิงที่เป็นกุศลเป็นบุญเป็นคุณงามความดี วันทั้งวันเราเสพแต่เรื่องอกุศลตลอด เสพแต่เรื่องพันธมิตรเสพแต่เรื่องนปก.เสพแต่เรื่องศัตรูเสพแต่เรื่องรัฐบาลชายกระโปรงชายผ้าถุงอะไรก็แล้วแต่เสพมันอยู่ตลอดเดี๋ยวนี้นะหลวงปู่พอเปิดข่าวดูเปิดฟังวิทยุเนี่ยถ้าเจอข่าวแล้วกูจะปิดทันที ไม่อยากฟัง หมุนไปหาพระโอ้โห พระก็เทศ โยมเอ๋ยโยมจ๋า ศาลายังสร้างไม่เสร็จเมรุยังซ่อมไม่เลิกส้วมยังทำไม่เรียบร้อยอะไรก็ไม่รู้มัน หมดไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เทศเลยหมดเวลาซะแล้วโยมเลยไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่โธ่ ว่าแล้วก็ดีดวิทยุตกลง เจอแต่อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะไปอาศัยอะไร หยุดปิดวิทยุมาอาศัยตัวเอง อาศัยตัวเองทำไงก็เอาจิตนิ่งๆไม่อยู่กับตาเห็นไม่อยู่กับหูฟังไม่อยู่กับจมูกดมไม่อยู่กับลิ้นรับไม่อยู่กับกายสัมผัสอยู่กับใจรู้ อยู่กับใจรู้ที่เป็นปัจจุบันจิต อ้าวลองทำดูที่อยู่กับใจรู้ที่เป็นปัจจุบันจิตนี่กูอุตส่าห์ชักแม่น้ำตั้ง108สายให้มึงเพื่อจะเข้ามาสู่คำว่าใจรู้เป็นปัจจุบันจิตลุกขึ้นยืน ขืนนั่งเดี๋ยวมันก็ไม่รู้ เดี๋ยวมันก็ไป อยู่กับใจรู้ ใจรู้ที่เป็นปัจจุบันจิตเวลายืนนะหาผ้าหาอะไรรองพื้นบ้างก็ดีลูกพื้นมันเย็นแล้วตะคริวมันกิน ยืนบนอาสนะก็ได้นะยืนที่นั่งของเราเหยียบไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่ที่นั่งพระ คนแก่คนเฒ่าอย่าไปยืนที่เย็นๆมากนัก ไอเย็นมันจะชำแรกเข้าไปในไขกระดูกในเลือดแล้วมันจะทำให้เลือดเสียสมดุล แล้วมันจะเป็นตะคริว แล้วมันจะลังมาซึ่งความเป็นโรค เป็นอะไรบ้างปอดชื้นโรคหวัดเรื้อรังภูมิคุ้มกันเสีย แล้วก็เป็นภูมิแพ้ แล้วก็ธาตุไฟพิการท้องอืด ระบบขับถ่ายไม่ดีระบบย่อยอาหารบกพร่อง เกิดมาจากที่เราไม่ระวังตัวเอง เอาไอเย็นเข้าไปสู่ร่างกายโดยไม่ระมัดระวัง ยืนผ่อนคลายสบายๆให้มีอารมณ์ปัจจุบันอย่างเดียวลองดูสิ สองแขนทิ้งข้างลำตัว สองขารับน้ำหนักเสมอ ขวา 50ซ้าย50ทดสอบก่อนทดลองก่อนเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะไปทองผาภูมิจะได้ไม่ไปหนาว ให้จิตมันอยู่ในปัจจุบันอยู่ปัจจุบันในท่าอะไรเวลานี้ปัจจุบันเราทำอะไรอยู่ จิตอยู่ในปัจจุบันก็จิตต้องอยู่ในท่า รู้ในเรื่องของการ ถ้าล่องลอยออกไปข้างนอกนี่ยืนไหม เขาเรียกมันแล่นออกไปแล้ว มันแล่นออกไปแล้วมันห่อออกไปแล้วจิตมันหลุดออกจากปัจจุบันแล้ว มันไม่อยู่ในปัจจุบันแล้ว จิตมันติดปีกไปไหนแล้ว ให้มีตัวรู้ในปัจจุบันรู้เฉยๆไม่ต้องหลับตาก็ได้หรือจะหลับตาก็ได้ ให้มีตัวรู้รู้รูปยืนรู้ว่ากำลังยืนอยู่รู้ว่าสองขาเหยียบพื้น รู้ว่าน้ำหนักตัวทิ้งสองขาเสมอรู้ว่าโครงสร้างของกายตั้งตรงรู้ว่าร่างกายเป็นฉากกับพื้น รู้ว่าสะโพกสองข้างไม่ลู่ไม่เอียง รู้ว่าน้ำหนักตัวเสมอกันซ้ายและขวา รู้ว่าลำตัวตั้งตรงรู้ว่าสองแขนทิ้งดิ่งข้างลำตัวรู้ว่าหัวไหล่ไม่ลู่ไม่เอียงรู้ว่าคอไม่บิดไม่เบี้ยว แน่ที่สุดรู้ว่าตานี้เราลืมอยู่หลับอยู่รู้ว่าลิ้นเราวางอยู่ในไหนอยู่ที่ไหนส่วนใดของช่องปาก ลิ้นเราดุลอยู่บนเพดานหรือวางอยู่กับ เพดานปากช่วงล่างอย่างนี้เป็นต้น มีตัวรู้อยู่ภายในรู้อยู่เฉยๆโดยไม่ล่องลอยอยู่ ไม่ล่องลอยไม่หลุดออกจากภายในกาย รู้เป็นปัจจุบันรู้เฉพาะที่เป็นอยู่ รู้แล้วเข้าใจรู้แล้วตื่นไม่ใช่รู้แล้วเคลิ้ม ถ้ารู้แล้วเคลิ้มเดี๋ยวง่วง รู้อยู่เฉยๆก็บอกแล้วว่าเอาจิตไปวางกับหูก็เอาทุกข์มาทางหู เอาจิตไปไว้กับตาตานี้ก็พาให้จิตไปทุกข์เอาจิตไปไว้กับจมูกจมูกนี้มันก็ซ่านไปดมกลิ่นจนกระทั่งจิตนี้ก็ไม่เป็นสุข เอาจิตนี้ไปไว้กับการสัมผัสเดี๋ยวมันก็หนาวเดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็อ่อนเดี๋ยวมันก็แข็งจิตนี้ก็ไม่สงบเย็น ไม่คงที่ต้องทุรนทุรายไปเรื่อย เอาจิตไว้กับอารมณ์ ก็ไม่รู้ว่าอารมณ์ใดที่มันจะทำให้จิตนี้ผ่อนคลายสบายเป็นสุข อย่างนั้นเอาจิตไว้กับตัวรู้ มีตัวรู้ตัวรู้ตัวนี้คือตัวสติสติก็คือสิ่งที่ธรรมชาติรู้ของจิต รู้สึกตัวอยู่ว่าเรายืนอยู่ รู้อยู่เฉยๆไอ้รู้แล้วหาวนี่มันไม่รู้นะเว้ย รู้แล้วหาวนี่กำลังจะไม่รู้นะ รู้แล้วหาวนี่มันจะไม่รู้ไม่รู้เพราะอะไรเอาจิตมันอยู่ในภวังค์แล้วไงมันอยู่ในภวังค์แล้วมันก็ตกเป็นทาสของอารมณ์แล้วก็เลยบังคับให้ปากต้องหาวแล้วก็ขับลมออกมา แม้เราจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติของร่างกายที่แสดงออกถึงการต้องการออกซิเจนไปเลี้ยงสมองอะไรก็แล้วแต่แต่ที่สุดแล้วเราก็ตกอยู่ ในภวังค์ในกระบวนการทำงานของกายเราโดนกายครอบงำจิตไม่มีอิสระไม่มีกำลังพอ ไม่มีโอกาสที่จะปลดเปลื้องพันธนาการออกจากกาย เราโดนกายครอบงำซะแล้วจิตกับกายผูกกันกระทั่งกลายเป็นทาสของกายอย่างนี้เป็นต้น ง่วงเหงาหาวนอนเคลิ้มหลับเพลีย เนี่ยมันเป็นอารมณ์อย่างหนึ่งซึ่งไม่สามารถแสดงออกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น แต่มันสัมผัสได้ในใจ แสดงว่าเราจิตนี้ไปติดอยู่ในอารมณ์ อารมณ์ง่วงอารมณ์ฟุ้งซ่าน อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์พยาบาทอารมณ์พอใจอารมณ์ไม่พอใจ อ้าวจิตติดกับเขาเรียกจิตติดกับ ไม่เป็นอิสระ ไม่มีอิสระเมื่อไม่มีอิสระมันก็ แสดงว่าไม่มีใครจะมาปลดพันธนาการมันได้นอกจากปัญญา วิธีก็คือทำไง กั้นลมหายใจทรมานกายเพื่อให้กายมัน รู้สึกว่าเราจะอยู่ไม่ได้แล้วจิตมันก็จะได้หลุดจากภวังค์ หลุดจากบ่วงแห่งอารมณ์ เพื่อมาคุ้มครองกาย กั้นลมหายใจ กัดริมฝีปากกัดลิ้นตบหน้า ไม่กล้าตบก็สะกิดคนข้างๆมึงช่วยกูสักทีอัดสักพวกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ จริงๆมันเป็นการเปลื้องจิตออกจากพันธนาการ ไม่มีใครกล้าตบบอกกูเดี๋ยวกูตบให้ เอาไม่งั้นมันก็ไม่หลุดไงคนที่เขาฝึกเซนเนี่ยเขายิ่งกว่านี้อีกนะ นักบวชนิกายเซนเนี่ยเขาถือไม้กันไปเลยนะสับประงกเนี่ยครูเดินไปพัว โอ้โห เต็มหลัง พัวแล้วทำไง ขอบคุณครับ ต้องพูดเสียงเพราะนี่นะไม่ใช่ขอบคุณครับอย่างนี้ไม่ได้นะ ที่ปลุกผมออกจากภวังค์แห่งการหลับไหลและพันธนาการแห่งอารมณ์ แสดงว่าครูมีใจอารีมากนี่เขาสอนกันถึงขนาดนี้เลยนะ อ้าวหลับตา มีตัวรู้อยู่ภายในรู้เฉยๆ นี่ยังไม่โดนไม้เลย แค่นี้ทำสะดุ้ง ให้รู้อยู่ภายในเฉยๆมีตัวรู้อยู่เพียงปัจจุบันไม่มีอดีตจิตไม่มีอนาคตจิตมีแต่ปัจจุบันจิตปัจจุบันจิตของเราก็คือยืนอยู่ก็อยู่ในท่ายืนรู้ในรูปยืนรู้ว่ารูปยืนมันกำลังยืนอยู่ ไอ้มันมีตัวรู้อยู่เฉยๆไม่ต้องมีอารมณ์อะไรเลยเราไปยุ่งอยู่กับหูกับจมูกกับลิ้นกับกายสร้างไปเรื่อยเหนื่อยไม่รู้จะหยุดมานานแล้วลองปล่อยให้มันหยุดเฉยๆนิ่งรู้อยู่ที่ ทำสะดุ้งทำสะดุ้ง เดี๋ยวเธอหน้าเจอ RPG เขายิง M79 เข้าไปรัฐสภาแล้วเดี๋ยวกูยิง RPG ในศาลาวัดอ้อน้อย เดี๋ยวให้ไปบอกให้นปก.มันมาตั้ง เครื่องยิง รู้อยู่ภายในเฉยๆ ซ่านไปเยอะแล้ววิ่งไปก็มากแล้ว เล่นไปทางตาทางหูทางจมูกวุ่นวายจนจิตมันสับสนหาหัวหาหางไม่เจอลองให้มันอยู่นิ่งๆเฉยๆดูมีตัวรู้ชัด ไม่ต้องมีอะไรมาก แต่เที่ยวหน้าไปหาประทัดให้กูหน่อยนะวะ มันไม่สะใจเลยว่ะ เดี๋ยวไปหลังทองผาภูมิมันจะหนาวมากกว่านี้อีก รู้แล้วเฉยๆรู้แล้วตื่นด้วยไม่ใช่รู้แล้วหลับรู้แล้วโยกไปโยกมาไม่ได้ โอ้ยังดีเว้ย ไม่ได้ ทำหัวเราะกูบอกให้อยู่กับตัวรู้กับกายนิ่ง พอหัวเราะอย่างนี้มันก็แสดงว่าไม่อยู่กับกายดิ รู้แล้วเฉยๆรู้แล้วสมองต้องโล่งด้วยไม่ใช่รู้แล้วหลับ อีก โอ้ยขวัญอ่อน อุบไหมลูก อุบไปหน่อยนึง จนดีแล้วลูกจนดีแล้ว เนี่ยจิตแบบนี้เขาเรียกว่าจิตของผู้รู้ รู้แล้วเฉยรู้ในปัจจุบันไม่มีอนาคตจิตไม่มีอดีตจิตมีแต่ปัจจุบันจิต ปัจจุบันจิตคือรู้รูปที่กำลังยืนอยู่ รู้ว่าน้ำหนักตัวอยู่เท้าขวาและเท้าซ้ายรู้ว่ากายนี้ตั้งตรง รู้ว่าร่างของกายเป็นฉากกับพื้น รู้ว่าคอไม่เอียงไหล่ไม่ลูก รู้ว่าสองแขนไม่เกร็งสองมือไม่กำ รู้ความเป็นไปภายในกายไม่ใช่รู้ว่าตาไปเห็นรูปใดหูฟังเสียงอะไรจมูกดมกลิ่นอะไร แล้วจิตมันจะซ่านไปอย่างนั้นมันก็กลายเป็นอนาคตหรือกลาย เป็นอดีตซึ่งปัจจุบันก็เสียเวลาแล้วตายไปหมด การมีจิตอยู่ในปัจจุบันคือตัวรู้นั่นแหละมันเป็นจิตแห่งพระพุทธะ ทั้งปี ไม่มีคำภาวนาอะไรแม้คำภาวนาก็ยังเป็นอดีตหรือไม่ก็เป็นอดีตอนาคต แม้คำภาวนาก็อาจจะเป็นอดีตหรือไม่ก็เป็นอนาคต เช่นเราภาวนาว่าพุทโธ พุทโธอยู่ที่ไหนเราก็ยังไม่รู้เลย จะบอกว่าอยู่ที่ปากเรา แน่ใจหรือว่ามันอยู่ที่ปากจริงๆเพราะว่าเริ่มจิตคิดพุทโธ